ดวงริวงศ์นะคะ
อ่า
คนนี้อายุ
ค่ะ
17ปีอุ้ยสวยมากเป็นสาว
ว้
โอ
น้อยอายุ
าว
17 นะคะปัจจุบันเป็นศิลปินหมอลำค่ะคณะเพชรลำเพลินอีกแล้ว
้ สาวเป็นลำเพลินมาเยอะ
อันนี้คือจับมือมาด้วยกันหรือเปล่า เขานั่งรถมากันด้วยกันหรือเปล่า ดิฉันอยากรู้
<laughs>
ใช่
น่าจะ
เออเออ
ไหมคะ
นั่งรถบัสมาด้วยกัน
มาเดียวกัน
มาด้วยกัน
โดยสารมาด้วยกัน คนนี้ก็บอกถนัดเพลงลูกทุ่งหมอลำด้วย
อ่า
อ๋อลูกทุ่งหมอลำ
นะร้องหมอลำได้ด้วยอะไรได้ด้วยนะ แล้วก็เฮ้ยมีเพลงของตัวเองด้วย จะเอาแบบนี้
โอ้ย จะเอาแบบนี้อุ้ยซึ่งถ่ายกับพี่เต้าหยองด้วยนะคะ
เฮ้ย หรอ
เออเออเคยแบบมีผลงานร่วมกับพี่เต้าหยองด้วย
เป็นจังหวัดมหาสารคามนะคะ
เออ เออ
เนี่ยขอดูยังไม่เมื่อกี้ไม่ได้ดูเต็มๆว่าเขาหุ่นเหินเป็นยังไงรู้ว่าเป็นยังไงเนาะแต่ทีนี้
เออ งั้นเดี๋ยวไปดูคลิปวันออดิชั่นกันค่ะคุณผู้ชมค่ะดูวันนั้นน้องตื่นเต้นไหม
ดูคลิปหน่อย
อองฟองกิติยาพรดวงลิวงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องอองฟองอายุ
หุ่นทรงสวย
เธอ
16
สวย
เนาะ
ปีค่ะ 17 ปีนี้
อ่ะ หน้าเหมือนอายปริตาเลยเธอรู้จักอายปริตาไหม
หนูเป็นคนจังหวัดมหาสารคามค่ะ
มหาสารคาม
สวยหน้าเหมือนอายปริตาเลย
เดชบุญนุนคำได้
อ่ะแต่อภิริตาจะบวมบวมหน่อยเนาะ
มาลำจนถึงที่
อืม
ก้าวขึ้นสู่เวที
คนนี้สวย
ไฟ
สวย
เนาะมีความเป็นไอดอลได้เลยนะหน้า
นีอ่อนทรงหนา
ใช่
ข
จริง
คนนี้น่าจับตามองนะ
าวจา รามแส
เธอเดี๋ยวนะ
ง บน
เหมือนเป็นลูกสาวแม่แอนอรดีนะตอนนี้หน้าเหมือนแม่แอนมาก
เวที ส่องแจ้ ง แสงส่องละอ่องส
สวยมาก เออเอีอ
รัศมีแผ้วเผาทอแสง
โอ้โห
อุ้ย
ประโลมลาย
โธ
ภายในใจตันตื่นออกมายืนดอกว่าท
หน้าคล้ายๆใครไหมคะพี่หนุ่ม
ใคร
พี่ก้อย
ก้อยฉัน
ก้อยชลินีคล้ายๆไหม
าง ลม
จริง
เหมือน
พันพัด
ก้อยชลินีเหมือนมาก
มาก
ตอง และตามคลองผู้ลานภู
วรี
มาเป็นไล่ต่างทางหนาวลมคมใจ
เธอ
เสียงอุ้ยสวยอ่ะ
ตอนนี้อายอยู่ใสผู้ใดน้อเคียงข้าง
คือถ้าเราใส่อยู่บ้านใส่ชุดบอลแบบนี้เราจะหน้าสวยแบบน้องปะ
ท่ามกลาง ลมหนาวหวั่นไหวอย่าปล่อยให้
เนอะ
คิดเหมือน
ไม่
น้องหนาว
กันเลย
เราจะคงไม่กล้าอัดอะไรแบบเนี้ย
ใจวอนไอเด้ออย่า
จริง
เราต้องแต่งหน้าอย่างน้อย 2 ชั่วโมง
ตาม มน เสี
หน้าสวยมาก
ยงซอย
และอย่างหนึ่งฉันรู้สึกว่า
อ้อนอี
ราศีนางอ่ะเหมาะกับแม่แอนอรดียังไงบอกไม่ถูกอ่ะ
เสียงเสียงเศร้า
เหมาะกับ
กล่อม คนเหงาฟังทางได
อยากน้อง คืออันนี้เป็นรายการหมอลำนะแต่อยาก้ฟังน้องร้องเพลงลูกทุ่งอ่ะ
ใจ
เออเอาแม้ลองแม้เราลองแปลกๆเอาโจทย์แปลกๆให้น้องแม้
คิดถึ งมันไหล
ดูดิ
ออกตา สิห้ามก็คงบ่ได
เธอคนนี้สวย้มากเลยอ่ะ
ใช่
ยืดอกรับความเสียใจ เพราะน้องมันบ่มีกิน
เสียงเขา ทุ้มๆ
ใช่
จะโทนต่ำๆหน่อย
หากอายหมดหัวใจ
อุ๊ย
แต่น้องมันซ้ำตีนสิ้น
โอ้โห
คือต้องบอกว่าตอนแรกเรามองว่าเอ้ยสวยๆแบบนี้มาแล้วว่ามันจะได้แค่สวยหรือเปล่าวะแต่เปล่าเลย เสียงก็ดี คือเสียงดีมันเสียงดีอยู่แล้วเว้ยแต่ที่มันมีความเขาเรียกไงมันมีความใส แต่มันก็ไม่ได้ใสซะ100%
อ่ะถามว่าเทียบความเก่งอะสู้ที่ผ่านมาได้ไหมไม่ได้แต่
เออ
น้องมีความเป็นภาพรวม
ใช่ มันกลมกล่อม
แบบ
ใช
ไง
ภาพ่รวมภาษากระเทยมาก
หรือว่าเนี้ย
ภาพรวม
ภาพรวม
แหละคือไอดอลใน
เออภาพรวมอ่ะ
น้องมีความภาพรวม
อนาคต
เออซึ่งภาพรวมที่มีคือมีความเป็น
เออ
star ด้วยนะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องเขาดีกว่า
อ่ะคุยกับน้องกันค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอองฟอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้
วิ
สวัสดีค่
สวยมาก
สวยมาก
ะ
หนูขอกลับก่อนนะ
หนูทำ
เออ นะคะ อองฟองค่ะ เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมลูกในการที่เราผ่านเข้ารอบนี้แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้เป็นตัวจริงนะเออ
ใช
ผ่านเข้ารอบแล้วตื่นเต้นไหมอยู่ทีมโค้ชแอน
่
ตื่นเต้นมากค่ะ
สวยมากเลยนะลูกเนาะ
ตื่นเต้นจริงแหละเพราะพูดอยู่สองคำ
รู้หนูรู้ตัวไหมลูกว่าหนูสวยขนาดเนี้ยรู้ตัวไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ เออ
หนูไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง
หนูมั่นใจเธอะค่ะ
หนูมั่นใจเถอะหนูสวยมากลูก
หนูสุขกับพวกพี่อีก
หนูดูพวกพี่ยังมั่นใจเลย
เออ
พี่ยังมั่นเลย เออ
เออจริง
หนูอยากรู้ว่าวินาทีที่เขาประกาศว่าหนูเข้ารอบแล้วอะเออ ตอนนั้นหนูตื่นเต้นหรือว่าหนูรู้สึกยังไงบ้าง
เออ
วินาทีนั้นเลยนะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆด้วยค่ะ ไม่คิดว่าจะผ่านเข้ารอบเพราะว่ามีแต่คนเก่ง
อืม
อืม
เออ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 แล้วหนูแบบหนูคิดว่าหนูจะเอาจุดเด่นอะไรไปสู้พวกเขาได้ลูก
ๆหนูก็สิเอา ความสามารถค่ะ แล้วก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
หนูรู้ไหมหนูมีความเป็นไอดอลสูงมาก
สวยมาก
เพราะพี่เชื่อว่าหลายคนนั่งตรงนี้อยากจะทำหน้าให้เหมือนหนู หนูสวยมากจริงๆพี่อยากให้หนูเอาความสวยเนี่ยมาใช้เป็นประโยชน์ หนูต้องมั่นใจใช่ไหมลูก เพราะหนูเป็นคนสวยอยู่แล้ว แล้วหนูเป็นคนเสียงดีด้วย
ใช่ถ้าเราจะมาอยู่บนเวทีนี้เราต้องมั่นใจ
เออต้องมั่นไปเลยลูก
เพราะว่าคู่แข่งเราแต่ละคนก็
เออ
เออ
คือแบบ
เขาก็มั่นเหมือนกัน
ทั้งนั้นใช
ถูก
เขายืนห่นึ่งในตองอูเราก็ต้องมั่นเหมือนกันนะคะอุ้ยแต่อยากฟังเสียงน้องสด
เธอฉันอยากอย่างนี้ได้ไหม
อยากฟังแนวไหนคะ
ๆอะไร
เอาเป็นแนวที่เรายังไม่เคยได้ยินและคิดว่าน้องทำไม่ได้อะ
บรอดเวย์
เฮ้ยไม่ได้เอาเลยเหรอ
ไม่ได้
โอเปร่า
บอดเวย์เลยเหรอ
โอ้ไม่ได้บรอดเวย์ไม่ใช่เออ
เป็นสากลเหรอ หนูร้องเพลงลูกทุ่งได้ไหม
เออ
ลูกทุ่ง
ลองลูกทุ่งไหม
ลูกทุ่งแบบแม่พุ่มพวงอย่างนี้เลยไหมคะ
เออ
เอออยากฟังอ่ะ
ลูกทุ่งแบบแม่พุ่มให้เราหน่อยได้ไหม
ตั๊กแตนอะไรพี่ตั๊กแตนอะไรอย่างงี้ก็ได้
เออหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่เพลงที่ชอบ
เอางี้ หนูเตรียม
ประมาณไหนคะหนูตื่นเต้นหนูคิดไม่ออก
เพลงอะไรมาโชว์พวกพี่บ้างคะ หนูเตรียมเพลงอะไรมาโชว์พี่บ้างพี่อยากดูหนูร้องเพลงวันนี้เออมีไหมลูกเตรียมอะไรมาร้องให้พี่ฟังบ้างไหม
เออ
ลำขอนแก่นค่ะ
หรือแบบเออหรือเป็นพี่เวียงนฤมลหนูร้องได้ไหมคะลูก
พี่เวียงพี่เวียง
ได้ค่ะได้ค่ะ
ว้าย
ได้ค่ะ
ขอพี่เวียงหน่อยขอฟังพี่เวียงหน่อย
มามามาฉันชอบพี่เวียงมากมามาขอพี่ฟังพี่เวียงหน่อยลูก
สอเขียนคิ้วหลุดมือ ยามใดก็บ่ฮู้ตัว ตั้งเดตั้งคนที่ตัวใจน้องฮักชัวชัวแต่อายบ่ซื่อ นางเอกดาวรุ่งแต่รักต้องร่วงโซเชียลกะพือ กะข้าแต่ไปลาม เลยถือความขี้ดื้อ ของคนที่ใจนับถือเขาบ่ซื่อนอกใจ ชิว
เขาออกเสียงเป็นธรรมชาติหน่อยนะเขาไม่ดัดเสียงเสียงเขาแบบ
ใช่
บ้านๆเลยอ่ะเป็นมีเอกลักษณ์มาก
เข้าใจแต่ว่าที่ถ้าเกิดจะบ้องเพิ่มเติมให้น้องอ่ะเราอยากให้น้องเพิ่มเติมเป็นลูกของลูกเอื้อนเอกลักษณ์ปลายเสียง
เทคนิคเนาะ
อืม
เทคนิคด้านหลัง
ให้คนหลับตาฟังแล้วจำได้ว่าเป็นเสียงของหนูอ่ะเออ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ คือไอเสียงต้นอ่ะมันแบบกระแทกแล้วมันฟังมันน่าฟังแต่พอปลายเสียงอ่ะถ้าเกิดหนูจะแบบจะผ่านเขาลึกๆอ่ะหนูจะต้องใช้มันมีลูกเอื้อนของการเป็นหมอลำอยู่แล้วอ่ะเออ
อืม เป็นหมอลำเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องใช้ลูกเอื้อนที่มันแบบว่า smooth กว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ฟังฟังเยอะๆฟังเยอะๆแล้วก็แกะตามแบบประโยคท้ายประโยคเวลาเราต้องแบบสะบัดแต่เราร้องแบบ
อืมอ่ะถูกต้อง อ่ะลูกสะบัด
แล้วมันจบไปเลยมันไม่อิ่มเนาะมันยังฟังไม่อิ่ม
อ่าถูกต้องไม่อิ่มอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย
อืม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 
ใช่
ถ้าเพิ่มตรงนี้ได้นะรับรองว่าหนูจะต้องทะลุ เข้าไปถึงแกนในแน่นอนเลยลูกพี่บอกเลย
แกนในเลยเหรอแม่
นะคะเป็นตัวแทนของแม่แอนอรดีได้แน่นอน
แกนในเลยลูกเออ นะคะอ่ะ ให้อองฟองนะคะเออขอกำลังแรงเชียร์จากพ่อแม่พี่น้องหน่อยลูก
ค่ะก็ฝากน้องฟ้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อพ่อแม่แม่ในเด้อค่ะแล้วก็ ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะคะทางบ้านเชียร์ด้วยนะคะ
อ่
ค่ะ
เออสวยม
าขอบคุณค่
เออ
าก
พี่ไอ
ขอให้โชค
ะ
มีอะไรจะอวยพรน้องไหม
ดีนะคะ
ก็ เหมือนที่เราพูดไปก็อยากให้อีหลาคันได้เขาหลอบกับไปฝึกหลายๆฟังหลายๆนะคะเพราะว่าเขามารายการคือมันสิกดดันก็นี่
เออ อืม
จะน่ากลัวกว่านี้ก็อยากให้ฝึกเยอะๆแล้วก็เป็นไปได้ให้ดูซีซั่นเก่าๆก็ได้ว่าพี่ๆแต่ละคนเขา
อ่า ยังไงบ้าง
ทำยังไงใช่
อืม
สู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องอองฟอง
ขอบคุณนะคะโชคดีนะลูก โอ้ยอองฟองสวยมากเอาดีๆหน้าตามีความคล้ายพี่ไอปริตามมากทีเดียว
สวยมาก
สงสารน้องเขาค่ะ
ดิฉันเอาเข็มมาฉีดยาคุณแล้วในวันเนี้ยเออเนาะแล้วอยากเอาพูดจริงๆนะแบบมีความ
เข็มจิ้ม เออ